รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไปอาจมีภาพและหาเสียงที่ไม่เหมาะสมผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำนะครับ episode นี้ขอมาเรื่องตะกวดซาวันนานะครับ จากคุณธนากรสิริติม อ่านถูกเปล่าวะ <laughs> โอเคลุยเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห นี่มันตะกวดจริงเหรอวะเนี่ย <laughs> น่ารักอย่างกับหมาแถวบ้านเลย โอ้ <laughs> ถ้าพูดคำว่าตะกวดแล้วเพื่อนๆก็อาจจะคุ้นชินกับชื่อเล่นของตะกวดแถวบ้านเรานั่นก็คือตัวนะครับ แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาคุยกันเรื่องตะกวดแถวบ้านเรานะเราจะไปคุยกันเรื่องตะกวดแอฟริกาโน่นนั่นก็คือเจ้า savannahmonitor นั่นเองนะครับ และชีวิตของพวกมันจะเป็นอย่างไรติดตามชมกันได้เลยครับ และนี่ก็คือรายการวิชาเกินสัตว์โลก season 3นี่จะออกนอกโลกแล้วนะ อยู่ดีๆเนี่ยกวนตีนนะ เฮ้ยยังอีกงับแม่มเลย <laughs> พูดถึงสัตว์จำพวกตะ เล่นเพลงเดิมอีกละ เมื่อไหร่มันจะเลิกเล่นมุกนี้สักทีเนี่ยฮะเอะอะอะไรก็จะไปก็อดซิลล่าอย่างเดียวเลย พูดถึงเรื่องสัตว์จำพวกตะกวดแล้วเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมันมีทั่วโลกเลยนะครับ ในเขตอบอุ่นโดยเฉพาะเลยเนี่ยมีหลายสายพันธุ์มากๆเลย แล้วก็มีอยู่หลากสีสันหลากสไตล์หลากไลฟ์สไตล์เลยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในน้ำอยู่บนต้นไม้อยู่บนดินอยู่อะไรมันมีหมดเลยนะครับ สัตว์จำพวกเนี่ยเกือบจับลิ้นน้องได้แล้ว <laughs> เอาเป็นว่าถ้าพูดถึงคำว่าตะกวดแล้วคนไทยบ้านเรานี่ก็คงจะคุ้นชินกันเป็นอย่างดีเลยใช่ไหมล่ะครับเพราะว่าบ้านเรานั้นมีตัว ก็อย่างที่บอกนะครับว่าแก๊งวรนุชเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ผู้คนคุ้นชินกันอยู่แล้วนะนั่นก็เพราะว่าพวกสายพันธุ์พี่แกเนี่ยมันดันมีอยู่ทั่วทุกที่เลยอะเนาะแต่วันนี้เราจะมาเจาะจงวรนุชสายพันธุ์ที่มาจากแอฟริกานะครับนั่นก็คือเจ้า savannahmonitor โอ้ฟันพี่โคตรขาวเลยนั้นเนี่ยมึงโฟกัสผิดจุดละ ดังนั้นวันนี้พี่เยก็จะพาทุกคนหนีเรื่องเหี้ยที่ไทยไปคุยกันเรื่องตัวเหี้ยของแอฟริกากันนะครับ เจ้าตะกวดซาวันนาหรือว่า savannahmonitor lizard เนี่ยนะครับพวกมันเป็นกิ้งก่าที่มีไซส์ตัวขนาดกลางๆชาวยุโรปส่วนใหญ่เขาจะเรียกไอ้เจ้าตัวนี้ว่า Bush Monitor นะครับและก็ถือว่าเป็นกิ้งก่ายอดฮิตที่เป็นสัตว์เลี้ยงของชาวยุโรปเลยนะครับและก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับว่าเจ้า savannahmonitor เนี่ยมันอยู่ในวงของวงตัวเหี้ยเหมือนบ้านเรานั่นแหละนั่นก็คือในวงวรนุชและมันก็ยังเป็นอีกหนึ่งกิ้งก่านะครับที่มีความเฉลียวฉลาดเทียบเท่าพอๆกับหมาหรือว่าพอๆกับตัวตะกวดบ้านเราเลยนะเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักอยู่ในบ้านได้เลยดูสิว่าหน้าของน้องมันแบ๊วแค่ไหน แต่ถึงแม้ว่าพวกมันจะเป็นกิ้งก่าที่ฉลาดนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกมันจะฉลาดถึงขั้นแบบหมาหรือว่าสัตว์เลี้ยงแถวบ้านที่ทำตามคำสั่งได้ แต่มันจะฉลาดในระดับที่ประมาณว่าโอเค มนุษย์คนนี้ให้อาหารมันมนุษย์คนนี้ไม่ทำร้ายมัน มันก็จะไม่ทำอะไรเรา ประมาณเนี้ยครับอยู่ร่วมกันได้แบบพึ่งพาพึ่งอาศัยประมาณเนี้ยคือในธรรมชาติเนี่ยตัวดุๆก็มีนะครับ ถ้าไปจับมันก็หวับมือเข้าให้ง่าย ๆ เลย ดูขนาดเจ้าตัวนี้เป็นกิ้งก่าเลี้ยงนะยังหวับมือเจ้าของเลยนะครับ <laughs> แต่ก็นั่นน่ะเนาะเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าพวกมันจะไม่ดุนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้เลี้ยงกับสัตว์ตัวนั้น ตะกวดซาวาน่านั้นมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Varanus exanthematicus นะครับคำว่า exanthematicus ข้างหลังเนี่ยมันมาจากภาษากรีกนะครับ ที่แปลว่าผิวหนังเป็นตะปุ่มตะป่ำดูตรงหลังท้ายทอยมันนะดูดิเป็นตุ่มๆเลยเห็นไหมไม่ได้เป็นสิวนะนั่นมันเป็นผิวหนังของน้องจริงๆ ที่กล่าวมานั้นก็เป็นลักษณะพิเศษของเจ้ากิ้งก่าสายพันธุ์นี้ และถึงแม้ว่าเจ้า savannahmonitor จะเป็นตระกูลตัวเฮียนะครับ แต่พวกมันก็ไม่ได้มีแขนขาหรือว่าคอยาวเหมือนกับตัวเฮียที่บ้านเรานะ ในทางกลับกันพวกมันกลับเป็นกิ้งก่าที่มีแขนขาทรงพลังมากๆเลยนะครับ ใช้ในการขุดรูได้เป็นอุโมงค์อุโมงค์เลย และก็แน่นอนนะครับว่าพวกมันเป็นกิ้งก่าที่มีขากรรไกรที่ทรงพลังเอามากๆเลย อาหารหลักของ savannahmonitor นะครับ ส่วนใหญ่แล้วตอนที่พวกมันยังเด็กพวกมันจะหาแมลงเล็ก ๆ กินนะครับ พอโตขึ้นมาหน่อยก็อาจจะกินสัตว์ที่ใหญ่ขึ้น แต่จริง ๆ แล้วเจ้า savannahmonitor เนี่ยมันมีอาหารการกินที่แตกต่างจากกิ้งก่าสายพันธุ์อื่นพอสมควรเลยนะ คือพวกมันจะชอบกินแมลงเปลือกแข็งอย่างเช่นพวกกิ้งกืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หอยทากเนี่ยก็คือจานโปรดของพวกมันเลยนะครับ แน่นอนล่ะไลฟ์สไตล์ที่ชอบกินของแข็งๆแบบนี้ฟันของพวกมันก็จะต้อง support กิจกรรมแบบนี้ด้วยนะครับ ฟันของกิ้งก่าซาวาน่าเนี่ยมันจะเป็นฟันที่เอาไว้บดขยี้นะครับ ไม่ใช่ฟันแหลมๆที่เอาไว้ฉีกถึงเนื้อ ในธรรมชาตินั้นส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้เห็นเจ้า savannahmonitor ไปลุมถึงกินซากสัตว์เหมือนตัวเฮียบ้านเรานะครับอ้าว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 เง <laughs> นี่ถ้าอำว่ากิ้งก่าสายพันธุ์นี้ออกไข่ทางปากจะโกรธกันไหมเนี่ย savannahmonitor พวกนี้นะครับพบในธรรมชาติไปตั้งแต่แถบประเทศเซเนกัลไปจนถึงประเทศซูดานเลยนะครับ ถือได้ว่าการกระจายพันธุ์ของพวกมันนั้นค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียวนะครับ และที่อยู่ส่วนใหญ่ของพวกมันนั้นก็มักจะเป็นทุ่งหญ้าพวกมันจะขุดรูอยู่อะไรแบบเนี้ยแต่ปัจจุบันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ปัญหาเดิมๆเลยถูกมนุษย์ทำลายถิ่นที่อยู่มันก็เลยต้องมาอยู่ใกล้ๆกับมนุษย์นั่นแหละกลายเป็นว่าปรับตัวจากกิ้งก่าบ้านนอกเป็นกิ้งก่าอยู่ในเมืองได้ซะงั้นนะครับเหมือนตัวเฮียบ้านเรานั่นแหละเนาะตัวไหนโชคดีหน่อยก็มีมนุษย์ใจดีรับไปอุปถัมภ์นะครับ <laughs> อยู่สบายเลยนะเนาะอยากไปกิ้งก่าบ้างจังเลยได้หนุนตักสาวด้วย อย่างที่บอกไปนะครับว่าเจ้า savannahmonitor พวกนี้นั้นมันเป็นกิ้งก่าที่ค่อนข้างที่กระจายพันธุ์กันเป็นวงกว้างและอยู่ในหลากหลายพื้นที่ ดังนั้นในธรรมชาติเนี่ยเจ้ากิ้งก่าพวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีหลากหลายสีหลากหลายฟอร์มหลากหลาย pattern เลยนะครับแล้วแต่ถิ่นที่อยู่อาศัยของพวกมันนะและถึงแม้ว่าสีจะต่างไปบ้างแต่ก็เป็นสายพันธุ์เดียวกันหมดเลยนะครับและในปัจจุบันนี้ก็มีสีแปลกๆที่มนุษย์พัฒนาขึ้นมาแล้วแหละครับ อย่างเช่นพวกสีเผือกอะไรอย่างเงี้ย ปัจจุบันนี้ประชากรของ savannah monitor นั้นก็ถือว่าไม่ได้น่าเป็นห่วงอะไรมากนะครับ เพราะไอ้เจ้าพวกนี้มันออกไข่ทีละเยอะแยะเลยแล้วก็อยู่ทั่วไปหมดเลยนะครับในแอฟริกานะ เจ้าตะกวดซาวันนาพวกนี้มันมีฤดูผสมพันธุ์อยู่ในช่วงฤดูฝนนะครับ ตัวผู้กับตัวเมียจะจับคู่กันเพื่อปั๊มเพื่อสืบทอดเผ่าพันธุ์พอได้เสียกันเสร็จตัวเมียก็จะไปขุดรูวางไข่ ไข่ทีนึงก็ 40 ฟอง 50 ฟองก็ว่ากันไปแล้วแต่ความสมบูรณ์ของตัวเมีย ลูกที่ออกมากับตัวกระตุ้ยเดียวเองนะครับไอ้เจ้าพวกนี้มันเอาตัวรอดเองในป่าได้นะครับโดยการขุดรูอยู่นั่นแหละ เพราะว่าตัวน้อยๆแบบนี้นั่นเป็นอาหารอันโอชะ <laughs> เป็นอาหารอันโอชะของสัตว์หลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเดียวกันเองก็เหมือนกันนะจริงๆ แล้วในแอฟริกาเนี่ยครับมันไม่ได้มีแต่ savannah monitor หรอกนะครับไอตัวเด่นๆก็ยังมีอีก 2-3 ตัวนะครับ อย่างเช่นพวก White Throat Monitor หรือว่า Black Throat Monitor นะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้ก็ลักษณะคล้ายคลึงกับเจ้าซาวาน่ามากๆเลยนะครับ แต่ซาวาน่าเนี่ยจะตัวเล็กกว่านะ ยาวจริงๆเนี่ยได้ประมาณ100กว่าเซนหรือว่า 120 เซนเอง แต่ว่าเจ้า Black Throat หรือ White Throat นั้นมันยาวได้มากกว่านั้นนะครับเรียกได้ว่าถ้าเป็น Black Throat หรือว่า White Throat เนี่ยจะถูกใจสายใหญ่นะครับเพราะว่าพวกนี้มันโตได้ถึง 150-160 เซนเลยนะครับแต่ savannah monitor เราเนี่ยมากสุด 120 ก็เก่งแล้วนะครับหมายถึงเซนติเมตรความยาวนะก็นั่นแหละเนาะเป็น option ที่เลือกได้นะครับแต่ราคาก็ต่างอยู่ แล้วแต่รสนิยมคนชอบนะครับถ้าชอบสายใหญ่เต็มไม้เต็มมือก็ไปทางโน้นถ้าชอบสายเล็กมินิไม่ใหญ่มากก็มาทางนี้ การเลี้ยงเจ้าสัตว์เลื้อยคลานพวกนี้นะจริงๆก็ไม่ได้ยากเลยนะโอ้ยมืออ้าว กำลังจะพูดเนี่ยไม่ทันขาดคำเลยเรียบร้อยแล้วนี่เป็นการป้อนอาหารให้สัตว์เลื้อยคลานแบบที่ไม่ถูกวิธีนะครับไม่ควรใช้มือเปล่าๆนะใช้แหนบคีบให้มันดีกว่าเพราะเอาเข้าจริงๆแล้วเวลาพวกมันหิวๆเนี่ยมันพุ่งใส่เลยนะครับมันไม่ทันแยกหรอกว่าอันไหนนิ้วอันไหนอาหาร คือบางครั้งการพลาดถูกพวกมันกัดเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าความเข้าใจผิดของสัตว์พวกนี้นะครับไม่ได้หมายความว่าพวกมันก้าวร้าวนะดูอย่างเคสนี้เนี่ยเอานิ้วไปล่อเล่นกับมันก็เรียบร้อยเลยเห็นไหมนะครับมันนึกว่าอาหารน่ะนะดังนั้นสำหรับคนที่กำลังสนใจและอยากเลี้ยงสัตว์เลื้อยคลานพวกนี้ก็ควรจะศึกษานิสัยและพฤติกรรมของสัตว์เลื้อยคลานพวกนี้ก่อนนะครับไม่งั้นก็จะเป็นแบบนี้แหละ อ้อลืมบอกไปนะครับก่อนจะจากกันไปวันนี้ยังมีข่าวดีอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงเจ้ามอนิเตอร์ซาวาน่า savannah monitor พวกเนี้ยคือไอ้เจ้าพวกเนี้ยนะถ้าเอาไปอยู่ที่บ้านเนี่ยมันกินแมงสาบเรียบเลยนะครับพี่อย่าการันตี <laughs> ถือได้ว่าถ้ามีพวกมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่บ้านก็สามารถที่จะกำจัดสัตว์รังควานได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแต่ก็แล้วแต่เจ้าของนะจะให้กินไม่กินเพราะแมงสาบมันสกปรกอะนะก็อาจจะต้องกังวลเรื่องสุขภาพน้องกันบ้างแหละครับถ่ายพยาธิอะไรงี้ก็ว่ากันไปและเหตุผลสำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือน้องน่ารักมาก ว้ายตาเถนเล่นอะไรคนดูตกใจหมด และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เหยียนด้วยนะครับสำหรับรายการวิชาเกินสัตว์โลกตอนหน้าจะทำเกี่ยวกับเรื่องตัวอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ ได้เวลาอาหารแล้วลูกอู้อู้อู้หนูหนู ไม่ถึง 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 งับไม่ได้งับไม่อ้อยติดผุไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงอ่ะ